ใช้ดอกหนึ่งที โอเค โอเคประมาณนี้ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิด ไอ้ใครโยนใครโยนระเบิดมา เมื่อกี้มีตัวโยนระเบิดมา ตายไปซะตายไปซะ เอ เอฟ เค ก็ตายอู้หูเหี้ยเข้าหลัง มา มึงมา อยู่ไหน อยู่ไหน กูอยู่ข้างหลังนี่ เต็มหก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  ปืนพกกูยิงรัวๆยิงรัวๆเหี้ยระเบิดใส่ตัวเอง ไอ้เหี้ยมันโยนระเบิดใส่กูมันโยนถัง อะไรจะปาอะไรโอ้โหเน็ตเน็ต ไอ้เหี้ยเน็ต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  อ๋อเอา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  เอา ไอ้เหี้ยเน็ตโคตรปิงอ่ะ อย่างปิงเลย เอาเอามันหายไปไหนวะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าอู้อะไรวะกูยิงไข่มาแล้วนะ เมื่อกี้กูยิงไข่มึงไม่ตายเลยเหรอ เอ้า โอ้ยตัวข้างหลัง มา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 โอ้โห แต่ละปืนมึง เฮีย นี่ชาร์จปืนปกปีนี่ไงไอ้เหี้ยยกระเบิดไง เป็นระเบิดไงอุ๊ เอาตาย ไอ้เหี้ยตัวตัวนี้ลอยไปเลย นี่ละไอ้เหี้ยมันจะถือไม้ตีไก่ไอ้เหี้ยถือไม้ขนไก่มาไล่ตีกูไอ้สัส ไอ้เหี้ย อะไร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 อ๋อมึงไม่เห็นกูจริงดิ มันไม่เห็นเฉยเลยไอ้เหี้ย กูอยู่ข้างหลังนี่อยู่ข้างหลังสมน้ำหน้าไง ไอ้มองหลังไงเอาไอ้เชี่ยนี่ตาย โอ้โหไอ้เชี่ยนี่เล่น อาร์ พี จี ยู เอ ด้วยนะ ยู เอ ด้วยนะ เนี่ยกูใช้ปืนพกด้วยเนี่ย ตายซะ รัสเซียมึงอะรัสเซียเหรอ รัสเซียมึงเจอรัฐไทยน่ะเป็นไง อุ้ย หนุ่มรัสเซียมึง เยอะ วางมึงวางเดี๋ยวนี้มึงชอบเล่นถังใช่ไหมมึงชอบเล่นถังกันเหรอฮะ ไอ้โอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ย spawn ต่อหน้าเลย เรียบร้อยแกละ มึงเจอ pro player ไอ้สัตว์ รู้จัก pro player เปล่าฮะ pro player พี บี นะเนี่ย อะไรทำไรทำไรทำไร ยิงถัง เหี้ยกูยิงถังแล้วเพิ่ง ไอ้ตัวหนึ่งไม่ตายเฉยเลยเหี้ยอะไรวะ เอาแตกแตกไปแล้วอ๋อ กูนี่แตกด้วย แตกยิงรัวๆยิงรัวๆเอาไม่ตาย เอา เอาเอาตาย ตายซะมึงตายซะเอาไปไหนอะ เครื่อง teleport ไอ้เหี้ย แตก เก็บสอง ไหนวะอุ้ยเอ้า กูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย spawn spawn อย่างเหี้ยเลยเหี้ย ยืนนิ่งอ่ะ โอเค เอส เอ็ม จี เอส เอ็ม จี ช่วยด้วย ยืนทำอะไรยืนทำอะไรไอ้เหี้ยยืนทำอะไร ไอ้เหี้ยมันยืนมันยืนเหม่อทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไปไหนวะ พ่อหนุ่มรัสเซียมาดิดิ ไปไหนอะ โอ้โหเหี้ย หลบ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 แบบดิจิตอล เฮ้ย ไอ้เหี้ย มานี่ดิมานี่ดิเอาแหลกแหลกแหลกเน็ตเน็ต เซิร์ฟเวอร์ lag ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์ lag เอาตาย มีกี่คนเนี่ย กูอยู่อันดับสามเนี่ยเชด อันดับสามแล้วนะ ไม่โดนไม่โดนเอาหินมันโยนหินมันโยนหินมันโยนหินใส่กู ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูฟ้องปูตินนะไอ้สัตว์ ยิงระเบิด ไอ้เหี้ยระเบิดอัดหน้าไอ้สัส ไอ้เหี้ยแล้วกู มันจะยกถังน้ำมันไอ้เหี้ยกูยิงถังน้ำมันแตกไอ้เหี้ยตายซะ อะไรอะทำอะไรอะไอ้เหี้ย แล้วกูก็ลาชิวไงแล้วกูลาชิวไงโอ้ยเหี้ยมันเอา มันเอาแฉลงงัดหน้ากูไอ้สัส โอ้โหเละ อาร์ พี จี ตรงนี้เลยเหรอตายคู่ซะ มาดิ มึงยืนทำถือไม้ขนไก่ทำไมอุ้ย เอ้าทำไมมันไม่ตายอ่ะ เชี่ยนี้ ตายซะระเบิดไปดิ ทำไรยืนทำไรอ่ะจะยืนทำไรอ่ะ เชี่ยแมงไม่ตาย เดี๋ยวมึงเจอไม้ขนไก่กู อุ้ย โอ้ยโอ้โหเล่น มันเล่น ไอ ยู เอส นี่หลายรอบนะ ยู เอ เนี่ย teleport ไปเลยสวย อุ้ย ไอ้เชี่ยแม่งยิงถังน้ำมัน อะไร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  ตายไปซะ werewolf ของมึงอะ ตายไปซะ double kill double kill ไงล่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะ มึงยืนทำอะไรมึงยืนทำอะไร <laughs> ยืนทำอะไร เอา เซิร์ฟเวอร์อย่าง lag อ่ะ โอ้ยเหี้ย เอื้อตายซ้ำอีก